สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวที่สามกันนะคะ ค่ะเมื่อคืนหวยลาวก็ออกผลแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ติดตามสูตรหวยลาวที่สามที่แอดเลือกมาให้นะคะ ผลที่ออกนะคะก็ออกกันที่ ข้างบนนะคะ อ่าแอดลืมเขียนนะคะ สิบเจ็ดหก สามนะคะ ข้างบนออกกันที่ ห้าหนึ่งหกข้างล่าง สี่ห้านะคะ อ่า อันนี้เราก็ถือว่าถูกไปอีกหนึ่งงวดนะคะ อืม แล้วมาดูงวดนี้กันนะคะ ที่แอดได้ทำให้กับเพื่อนๆไปนะคะ เข้าที่ สี่ห้า ห้าสี่นะคะ แอด เขียนไปเพิ่มเลยนะคะ <laughs> อ่า ก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ เราถูกล่างกันนะคะเพื่อนๆ
ปลาครับปลาปลานิ่นจากฟาร์มเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดหา
โอเคนะคะ เข้าต่อเนื่องกันเลยนะคะ
บ่ได้ใส่หัวเชื้อบ่ได้ใส่สารเร่งเลี้ยงด้วยอาหารอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจได้ในการบริโภคปลานิ่นอินทรีจากเฮา
อ่า เราก็ถูกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอ วันนี้นะคะวันพฤหัสนะคะที่สิบแปด
บ่มีสารพิษใดๆมาตกค้างในเนื้อปลาโตน้อยโตใหญ่เลือกได้บ่ได้ครับปลานิ่นราคาถูกทุกขีดทุกกิโล
เรามาต่อกันเลยนะคะ
บำรุงไฟฟ้า
ต่อเนื่องกันหน้าดูเลยนะคะ กับหวยลาวนะคะชุดนี้ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ อืม สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกห้า แปด เท่ากับสิบสามนะคะ สิบสามบวกหนึ่ง เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกหนึ่ง เท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้าบวกหก เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดบวกหก เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดบวกสอง ยี่สิบเจ็ดบวกสอง เท่ากับยี่สิบเก้านะคะ เราจะใช้ตัวทบหลังก็คือเก้านะคะ นับเพิ่มแต้มศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เราก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะมาเอาอีกชุดหนึ่งกันนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองนะคะ สองบวกหก เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกหก เท่ากับสิบสี่นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือสี่นะคะนับเพิ่มแต้มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดนะคะ เราก็จะได้เลขคู่ชุดกันนะคะ อ่า เลขคู่ชุดของเรานะคะ จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เริ่มคู่ชุดที่เก้ากันก่อนนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและ หนึ่งเจ็ดนะคะ คู่ชุดที่สอง สองสี่ สองห้า สองหก และสองเจ็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขชุดใหม่ของวันนี้นะคะ กับหวยลาวนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมา ตัดให้กับเพื่อนๆนะคะ ในงวดที่แล้วแอดตัดให้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะคะอันนี้คือตัวกลับ ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะนี่ก็คือตัวกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเจ็ดชุดเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกันเจ็ดชุดนะคะ ไม่มี ชนกันสักชุดเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตัดชุดให้กันนะคะ อ่า เราจะมาตัดกันในที่สาย เก้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และ อ่า และศูนย์สี่ ศูนย์หก เราเขียนผิดนะคะ อ่าศูนย์หกนะคะ และ หนึ่งหก ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ อ่า มันจะอาจจะต่างกันกับชุดก่อนนะคะเพราะว่า อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะ มีชุดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกันลืมนะคะกัน กันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่า ถ้าเล่นตามนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดนะคะ อ่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะกับสูตรหวยลาวที่สามนะคะ ก็เข้ากันมาสองงวดติดๆกันนะคะนี่ก็จะเป็นงวดที่สามของเรานะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่า ให้เข้านะคะ เพื่อนๆก็จะได้ นะคะมีแรงนะคะ <laughs> นะคะ ก็สาธุนะคะขอให้เข้านะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์นะคะ ก็ ขอให้ท่านร่ำรวยนะคะ มีโชคมีลาภกับหวยลาวสูตรที่สามกันนะคะแอดทำแค่ที่สูตรที่สามกันนะคะ เดี๋ยว พอหวยวันนี้ออกผลเสร็จเรียบร้อยแอดก็จะมาทำเป็นสูตรปกติแล้วนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามต่อนะคะ วันนี้มันเป็นช่วงที่แบบเตะต่อเนื่องนะคะแอดก็เลยทำแค่สูตรเดียวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอหมดช่วงนี้ไป พอคืนนี้ผลออกปุ๊บพรุ่งนี้แอดก็จะทำเป็นสูตรปกตินะคะคือหนึ่ง สอง สามให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดนะคะและรับชมคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีค่ะกับหวยลาววันที่พฤหัสที่สิบแปดนะคะ ขอขอบคุณค่ะ